ตั้งเอาไปเลยตั้งซ้ำห้องผมเนาะซ้ำปุยซ้ำห้องปุยซ้ำจานซ้ำมือ มันมาตั้งปุ่น ซ้ำกลางเราสักห้องก็ มาไอ้ควายเจอแต่ควายสักเลยน่ะ มันจะตี
ถ่ายห้องถ่ายคน ถ่ายห้องถ่ายคน นี่แหละอี ถ่ายเมียถ่ายมา ช่วงนี้เมียไม่เยอะหรอก <laughs> เมียหลับไปแล้ว ถ้าเมียถ่ายเมีย
อะไร ผ้าอะไร
พายอะไรอ่ะ พายบ้านเหรอ
ถ่ายนานๆหน่อยนะน้องขอสักตื่น
อื้อหือ
บักพี่ดาวเล็กเล็กกินข้าวมาเยอะเต็มเลย ให้กินข้าวเมีย
มาแล้วห้องก็มาแล้ว มาแล้ว โอ้มาเกอฮะบ้า โอ้มาเกอสิ ไม่มาแน่นะพี่เป่าไอ้ตัวอีก
ยังไม่หมดเหลือเยอะนี่
มือในประดับแดงดึงเอแล้วก็พี่เป่า
คือเป็นที่ทำงานของนก ที่จะ ขอเจ๊เขาแล้วว่า ขอแมวมาพักพิงที่นี่แมวจากแคมป์ ที่หนึ่งที่ต่างจังหวัด ที่เขาจะรื้อแคมป์ ขึ้นมามันก็จะสูงหน่อยแต่ว่าก็ดีอย่างคือ เราไม่ต้องเสียค่าเช่า แต่การขึ้นลงก็จะสูงนิดนึง เดิมตรงนี้คือเป็นห้องพนักงานเก่า ตอนนี้ พนักงานไม่มีพนักงานอยู่แล้ว ตรงส่วนนี้ก็คือ ที่จะทำเป็น หอบ ที่จะทำเป็นที่พักพิงชั่วคราว ให้น้องแมวกลุ่มนี้ ซึ่งจำนวน น่าจะอยู่ประมาณ50ตัว เป็นอย่างน้อยซึ่งตามแคมป์ก็เราก็ยังไม่รู้ว่า เวลารื้อแคมป์ออกมา มันจะ เยอะขนาดไหน อันนี้ก็คือเป็นห้องที่เราจะใช้ คงจะใช้สัก2ห้อง ก็พอ เพราะว่ามันจะ ง่ายต่อการดูแล ก็คือ2ห้องนี้ ที่เราจะ เดี๋ยวที่เราจะให้ เด็กๆมาอยู่ ชั่วคราว สิ่งที่น้องอยากได้ตอนนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตะแกรง ตะแกรงก็คือจะกั้นในส่วนของ ด้านหน้าในส่วนนี้แค่เฉพาะ2ห้องนี้ ด้านข้าง คืออย่างน้อยก็ให้น้องแมวได้ออกไป นั่งข้างนอกบ้างส่วนด้านนี้ก็คือตรงนี้ห้องติดตะแกรง ตัวเองก็คงต้องหาวิธีเพื่อก็คงจะใช้2ห้องนี้ ที่จะทำ ที่พักพิง เด็กๆตรงนี้ก็คงต้องมาทำความสะอาด ก็จะทำเป็น2ห้อง ไฟใช้ได้แต่ก็จะต้องมีพัดลมซึ่ง อากาศถามว่าร้อนไหมก็ ร้อนแต่ว่าก็ไม่ถึงกับ หนักหนาเท่าไหร่คืออย่างน้อยก็ยังมีอากาศโฟลว์เข้ามาในช่วงนี้ ตรงนี้ ก็คือจะทำแค่2ห้องตรงนี้ก็พอ ตรงนี้ก็คงใช้ตะแกรง 2ด้านตะแกรงช่วงนี้ นะคะตรงนี้สิ่งที่อยากได้ก็คือคงจะเป็นในเรื่องของผงทรายอาหารแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่เราจะต้องใช้จำนวน พอสมควรเพราะเราไม่รู้ว่า เด็กๆจะต้องอยู่นานแค่ไหนเพราะว่ารับมาเสร็จปั๊บเราก็ต้องมาทำหมันแล้วก็วัคซีน ถ้าตัวไหนพอหาบ้านได้ก็หา ส่วนไหนที่ ต้องส่งต่อหรืออะไรยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้ก็คือต้องช่วยเด็กๆออกมาก่อน ก็คือตรงนี้แหละที่ว่าเป็นที่ที่เหมาะที่สุดเพราะเราไม่มีค่าเช่าในส่วนของค่าเช่า แต่ น้องเองก็คงต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นมาอีกพอสมควรแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพื่อเด็กๆเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะเอาไปเด็กๆไปไว้ที่ไหนถ้าปล่อยไว้ก็ทำใจไม่ได้เพราะว่าตรงนั้นก็คือรื้อแคมป์ออกก็คือเป็นป่า ทั้งหมด นะคะในส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนด้านหลังที่จะตั้งตะแกรงแล้วก็อาจจะหาอะไรมาวางให้เขาเหมือนกับว่า ชมบรรยากาศอะไรได้นิดนึง ก็ในส่วนตรงนี้ก็ที่ว่าจะทำก็คือตรงนี้ ก็คือพวกพัดลมพวกทรายพวกอาหารพวกอุปกรณ์พวกตะแกรงอะไรพวกนี้ที่ต้องใช้ เพราะน้องมีเวลาแค่ ถึงสิ้นเดือนเท่านั้นเองที่จะช่วยเด็กๆกลุ่มนี้ ก็จะเป็นเจ้าส้ม ส้ม แมวเจ้าถิ่น ตัวนี้ก็คือเป็นแมวที่นกช่วยมาเหมือนกัน ช่วยมาจากชลบุรี นางก็อยู่สบาย ฝากเพื่อนๆด้วยนะลูก นกก็เอาไว้ที่ออฟฟิศเหมือนกัน ตรงนี้ เขาก็จะออกเป็นเจ้าถิ่น เจ้าถิ่นนิดนึง อัตตแมว เขาก็อยู่มีความสุขของเขา ตรงนี้แหละ ก็คือ ที่จะทำ สูงหน่อย แต่ว่าก็โอเค เด็กๆไม่ถูกรบกวนจากใคร แล้วก็ ไม่มีค่าเช่า แต่ก็จะเหนื่อยนิดนึง เพราะว่า น้ำเราก็ต้องยกขึ้นมา หรืออะไรพวกนี้ การทำความสะอาดก็ต้องไอ้นั้นนิดนึง ก็ ดีกว่าเด็กๆที่จะไปเล่ร่อนโดยไม่รู้ชะตากรรม นะส้มนะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะลูกนะ ส้มค่ะ ส้มจ๋า ไอ้ส้มจ๋า ส้มจ๋า โอเคไปลูกไป